โอ้โอ้โอ้แขนแขนแขน
แขนเป็นอะไรคะ
แขนเป็นฟอขอเป็นแฟนอ่ะ โอ้ เลิกอ่านได้แล้วลูกทวิตเตอร์อ่านไปก็เครียดไปเปล่าๆ
จะไม่ให้เครียดได้ไงครับ เปิดมาแค่ปีเดียวปัญหาเต็มไปหมด นี่อุตส่าห์ซื้อเครื่องบินมือสองมากะจะลดต้นทุน ที่ไหนได้ค่าซ่อมแพงกว่าอีกพ่อ แล้วโปรโมชั่นเรา โปรโมชั่นเราถูกกว่ารถทัวร์ยังไม่มีคนซื้อเลยครับ ขึ้นบินทีก็ขาดทุนที
ก็เป็นพ่อแม่เรานั่นแหละ ตั้งใจทำโปรโมชั่นมาแข่งกับเราอ่ะ คงอยากจะเห็นเราเจ๊งอ่ะ แล้วลูกก็จะได้สมสารกลับไปหาเขาไง
เฮ้ย
เอานะมานี่มานี่ นั่งนั่งนั่ง relax relax no care no สน no เครียด อืม คิดบวกบวกคิดบวกบวกไว้อะไรยากเย็นก็ง่ายคิดบวกบวกคิดบ่อยๆไว้เกลียดตรงไหนก็หายทิ้งกังวลสุขสบายรักตัวเองสุขจะตายว่ามามามาคิดบวกไว้เสมอ
คิดไม่ตก คิดไม่ตกเลย cash flow มันชักไม่ flow เครียดการเงิน profit and loss มันก็ loss จนหน้าโมโห
Cash flow ไปเดี๋ยวก็ flow มาเครียดทำไมเรื่อง profit and loss ลืมซะโนนพิเตีย love
ดอกเบี้ยนี่เริ่มจะบาน เซ็งกับบานจนมี tension
คิดบวกเข้าไว้มันทำให้มี passion
พวกทีมงานระดับโปรลาออกเพราะจ้างไม่ไหว
ยังมีทีมงานระดับโลกจ้างไม่แพงสบายใจ
อีกอย่างอาหารบนเครื่องบินรถมันแย่โดน complain
ก็ดีแล้วยกเลิกงานครัวให้ผู้โดยสารหิ้วมาเอง
มีคนทำคลิปใน YouTube เพื่อมา discredit เรา
เราก็ระดมแจ้งลบมันแล้วลุม dislike ให้มันเน่า
เราถูกดราม่าในโซเชียลเป็นสุดยอดทุกอย่างแย่
ยิ่งดราม่าเรายิ่งดังอย่าแค่คิดบวกไว้บวกไว้นะ
เฮ้ย โดนตัวอะไรถึงชิวอย่างนี้
เราจะไปกลัวทำไมใครจะว่าอย่างไรเรายังมีทางไปสุขก็พอแล้วไงมองให้ยากทำไมมองให้ง่ายเข้าไว้โลกสวยสดใส
มองให้ง่ายไม่ไหวมีปัญหาหมื่นพันเราจะทำยังไงเกิดขึ้นมาทุกวันแก้ไขไม่ไหวโลกไม่สวยดังฝัน ผมไม่รู้ต้องทำไง
คิดบวกบวกคิดบวกบวกไว้อะไรยากเย็นก็ง่าย
คิดบวกบวกคิดบ่อยๆไปแต่ยังเครียดไม่หาย
ทิ้งกังวลสุขสบายรักตัวเองสุขจะตายเถอะนะนะนะคิดบวกไว้เสมอ
ไม่
ฮะ หน่อยนะ อืมเอาหน่อยนะ เอาหน่อยนะลูกพ่ออืม อืม
ถ้าไม่มีตังค์ใช้
แค่คิดบวกเอาไว้
แล้วถ้าหากเราเจ๊ง
ก็คิดเสียว่าเราได้
พักร้อน เย้เย้เย้ ฮัลโหล เออว่าไง ฮะข่าวอะไรวะ เฮ้ยน้องน้องน้องเปิดทีวีดูข่าวหน่อย ฮัลโหล
สนามบินที่โอซาก้า confirm มาแล้วนะครับว่าเครื่องบินที่ตกเมื่อครู่นี้ คือเครื่องของสายการบินเทวาแอร์ไลน์สายการบินสัญชาติไทยนะฮะคาดว่าสาเหตุมาจากเครื่องขึ้นบินทั้งทั้งที่สภาพยังไม่พร้อมทำให้ทั้งกัปตันลูกเรือและผู้โดยสารเนี่ยเสียชีวิตทั้งหมดสำนักงานการบินกำลังตรวจสอบ และอาจจะต้องปิดสายการบินเร็วๆนี้ฮะ
คิดบวกบวกคิดบวกบวกไว้อะไรยากเย็นก็ง่ายคิดบวกบวกคิดบ่อยๆไว้เครียดตรงไหนก็หาย
เฮ้ย อุ้ย
ทิ้งกังวลสุขสบายรักตัวเองสุขจะตาย ว่ามา มา มาคิดบวกไว้เสมอ
คิดบวกบวก คิดบวกบวกไว้ พ่อครับ
นายชูนามดิเรกวิทยา หนึ่งในผู้ก่อตั้งสายการบินเทวาแอร์ไลน์ถูกยิงเสียชีวิตเมื่อคืนนี้ คาดว่ามือปืนอาจจะเป็นหนึ่งในเจ้าหนี้ที่ผู้ตายติดหนี้อยู่
หนี้สินทั้งหมดของเทวาแอร์ไลน์จึงถูกโอนไปที่นายปานเทพสมุทรเทวา
ขณะนี้ตำรวจและเจ้าหนี้ต่างก็ตามหาตัวนายปานเทพสมุทรเทวาที่หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย
อืม ขอบคุณนะคะ